สวัสดีครับผมคนรักหมาทุกท่านนะครับ อันนี้ผมก็พาเด็กๆออกมาเล่นข้างนอก อันนี้ก็พี่สาวพาน้องเล่น ที่เขาชอบเล่นแรงอยู่ ไม่ใช่แม่นะครับ อันนี้เป็นพี่สาว พาน้องเล่นอยู่ตอนนี้ นะครับกำลังเล่นกันอยู่ ตัวนี้ก็ไปกับแม่ไม่ได้ครับ แม่นี้เขา เขาชอบ เขาเรียกว่าดุเนาะ ชอบเล่นกัน เล่นกับน้องเบาๆลูก เราเล่นกันตรงเนี้ยอ่ะมาเล่นกันตรงเนี้ยที่พ่อทำงานเนี่ย นะเราเล่นกันอ่ะ นะนะแล้วก็เล่นกันนะก็เล่นกันแบบนี้ เดี๋ยวพ่อนี่ออกให้ เออ